พี่เสก Loso เท่ตลอดกาล อี พี สาม มาแล้วนะครับ ครั้งนี้มากับเพลงเกลียดตัวเองครับผม
ฉันอยากตาย
ซึ่งเพลงนี้ location จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยยังไม่มีน้ำเลยนะครับ ก็จะมีแอม Marshall นะครับ หัว turn มาเลยดอกใหญ่ สี่ ดอกมาเลยนะฮะ ตั้งไว้นะครับ แล้วก็กีตาร์พี่เสกเนี่ยวางไว้นะครับ พี่เสกจะค่อยๆเดินเข้ามาครับ หยิบกีตาร์มาสะพายครับ โอ้โห ฉากนี้ก็เท่แล้ว เปิดตัวก็เท่มากแล้วนะครับผม ลักษณะการหยิบนะครับพี่เสกเนี่ยจะมีการโน้มตัวลงนะครับ กดเข่าขวาลงนะครับ แล้วก็ขาซ้ายเนี่ยเข่าซ้ายนะครับ ตั้งชันขึ้นครับ แล้วก็หยิบกีตาร์มาสะพาย โอ้โห ฉากนี้สุดยอดเท่มาก ฉากเปิดตัวครับ
ตาย
ฉากที่สองครับ หลังจบฮุกแรกนะครับ พี่เสกจะมีการเหวี่ยงแขนครับ เพื่อมาลงคอร์ด E minor ในท่อน verse สองครับ โอ้โห แบบฉันอยากไป อือหือ แล้วก็มาลง E minor ฉากนี้เป็นฉากเหวี่ยงแขนที่แบบโอ้โห สุดเท่มากฮะ ฉากที่สามสุดเท่ครับ ฉากนี้เป็นฉากที่เริ่มท่อนโซโล่นะครับ แล้วก็มีการเริ่มปล่อยน้ำมาแล้วครับ แล้วพี่เสกเนี่ยจะเริ่มใช้อารมณ์รุนแรงครับ มีการดันสายโน้ตแรก แล้วก็มีการฉีกขาดันสายได้อารมณ์มากครับ แล้วก็ท่อนโซโล่เนี่ยพี่เสกเรียบเรียงได้แบบโอ้โหเข้าอารมณ์เกลียดตัวเองมากๆครับ ฉากที่สี่ครับ ท่อนฮุกท้ายๆครับ กีตาร์เนี่ยจะเริ่มโดนน้ำ คือน้ำจะค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ
ฉันอยากไป
จนถึงช่วงกีตาร์นะครับพี่เสกได้สะบัด โอ้โห แล้วแบบน้ำมันกระจายอ่ะแบบ
ฉันอยากไป ไกลจากเธอ
สะบัดแบบดีดสะบัด โอ้โห น้ำกระจายฉากนี้โอ้โห เท่มากครับ มีน้ำด้วย แล้วก็แบบท่าทางการดีดของพี่เสกเนี่ย โอ้โห ทุกอย่าง perfect เท่มากครับ
ไกลจากเธอ
ฉากที่ห้านะครับ ปิดท้ายเลยฮะ คือฉากจบครับผม
ตาย
น้ำเนี่ยจะค่อยๆขึ้นมาแล้วครับ จนถึงระดับคอพี่เสกครับผม แล้วพี่เสกได้ทำซีนอารมณ์นะครับ ใส่แว่นด้วย โอ้โห แล้วน้ำอยู่ระดับคอ แล้วแบบหน้านิ่งๆเงี้ยโห แค่นี้ก็เท่แล้วอ่ะ เป็นฉากจบที่แบบสมบูรณ์แล้วก็เท่มากๆในเกลียดตัวเองครับผม และนี่ก็คือ ห้า ฉากสุดเท่นะครับใน เอ็ม วี เพลงเกลียดตัวเองของพี่เสก Loso อัลบั้ม เจ็ด สิงหานะครับสำหรับคอนเทนต์พี่เสก Loso เท่ตลอดกาลนะครับโอ้โหเดินทางมาถึง อี พี สาม แล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่สนใจแล้วก็ติดตามคอนเทนต์นี้มาอย่างมากๆนะฮะ อี พี ที่สี่นะครับจะพบกับฉากสุดเท่แบบไหนรอติดตามครับ สวัสดีครับ